สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอซีรีส์ซีรีส์หนึ่งซึ่งเน้นใช้ Monster Exceed นะครับซีรีส์นั้นนะครับผมถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็น Constellar ครับแต่ถ้าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นก็ เซคริด นั่นเองนะครับผมซึ่งอ่าซีรีส์นี้นะครับเป็นซีรีส์ Exceed ก็จริงเนาะแต่ว่ามันจะมีบทเด่นอยู่ในของอนิเมะยูกิโอภาค Arc ไฟว์ ครับคือภาค Arc ไฟว์ ช่วงแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเออมันมีตัวละครที่ดูแล้วน่าจะเป็นคู่ปรับตัวฉกาจของตัวพระเอกนะครับซึ่งยูยะเนี่ยเขาก็เป็นผู้ที่ใช้เพนดูลัมนะครับและทีนี้เนี่ยมันก็จะไปเตะตาตัวละครตัวหนึ่งนั่นก็คือท่านประธานผู้ยิ่งใหญ่แห่งบริษัท แอล ดี เอส นะครับอย่างอาคาบะเรจินั่นเองเนาะแล้วทีนี้ก็เลยมีการเชิญชวนให้ทางฝั่งของพวกยูยะเนี่ยมาแข่งกับ Duelist ของฝั่งตัวเองนะครับซึ่งการมาต่อสู้กันเนาะฝั่งของ แอล ดี เอส เนี่ยเขาก็จะมี Duelist ที่แข็งแกร่งในการใช้ Extra Deck ต่างกันออกไปครับผมซึ่งก็จะมีอย่างโทโดไยบะเนาะที่อันนี้ถนัดใช้ Synchro ไปเลยหรืออย่างมาซามิอย่างนี้นะครับที่เขาเก่งเรื่องการใช้ฟิวชั่นแล้วของที่ถนัดใช้ Exceed ก็จะเป็นชิจิมะโฮคุโตะคนนี้ครับผมเออก็ใช้ซีรีส์ Constellar หรือก็คือ เซคริด นี้ให้เราเห็นนี่นี่เองครับโดยที่ว่าไอ้พวก เซคริด เหล่านี้นะครับมีจำนวนการ์ดอยู่ที่ราวๆยี่สิบกว่าใบเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วจบคลิปเดียวไม่น่าไหวนะครับวันนี้ก็ขอแบ่งก่อนก็แล้วกันนะครับเป็น Monster Effect โดยเฉพาะเนาะแล้วก็เดี๋ยว part สองมาต่อเป็น Monster Exceed แล้วก็พวกการ์ดเวทมนต์กับดักที่ใช้กับซีรีส์นี้โดยตรงอีกทีหนึ่งครับเอฟเฟกต์ของพวกมันเนี่ยเท่าที่ผมดูเบื้องต้นนะครับแล้วก็เคยสัมผัสมาบ้างเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับเอฟเฟกต์ไม่ซับซ้อนว่างั้นนะซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าซีรีส์นี้ Monster Effect สิบห้า ตัวจะมีตัวอะไรบ้างก่อนอื่นมาที่ตัวแรกครับผม Sacred Chat ครับผม Sacred Chat เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy Level หนึ่งพลังโจมตีหนึ่งร้อยป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์อยู่บน field แล้วเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่บน field เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ทันทีนอกจากนั้นเอฟเฟกต์ต่อมานะครับก็คือว่า turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred หนึ่งตัวจากบน field หรือจากสุสานก็ได้ครับผมเลเวลของการ์ดใบนี้มันจะไปเท่ากับมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกตัวนั้นครับผมนี่สมแล้วนะครับผมนี่แค่ใบแรกมารู้เลยนะว่ากลิ่นอายของการเป็นมอนสเตอร์ Exceed นี่ชัดเจนมากนะครับคือก็แบบให้เลเวลเท่ากันเพื่อที่เตรียมอัญเชิญ Exceed ก็ว่าไปโดยที่ว่าการ์ดใบนี้ถ้าจะอัญเชิญ Exceed นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขด้วยคือมันสามารถเป็นวัตถุดิบ Exceed เพื่ออัญเชิญ Exceed ให้ได้เฉพาะมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred เท่านั้นนะครับผมซึ่งดูทรงพวกแบบมอนสเตอร์แนวๆนี้ที่ผมขึ้นภาพประกอบมาให้ดูท่านผู้ชมก็จะสังเกตว่าพวกมันเนี่ยก็จะเป็นมอนสเตอร์แนวๆโทนสว่างนะครับซึ่ง Sacred เนี่ยถ้าเป็นคันจิที่เขากำกับมันจะกำกับด้วยคันจิที่เป็นแสงแห่งดวงดาวครับเออซึ่งก็ดูสว่างไสวดีนะครับและถ้าที่ผมหาที่มาเนาะคำว่า Sacred ที่เป็นชื่อของเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นแบบคำที่มีเสียงอ่านอีกแบบหนึ่งว่าซากริดที่มันแปลว่าศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าอันนี้ผมก็ขอใช้ตามเสียงอ่านของแบบญี่ปุ่นไปเลยกันแล้วกัน แล้วก็ตามมาด้วยการ์ดใบที่สองเลยนะครับผม Sacred Harbor ครับ Sacred Harbor เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลสองพลังโจมตีเก้าร้อยป้องกัน หนึ่ง ร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเราสามารถที่จะ release มันไปได้ พอ release เสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred หนึ่งตัวที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับเลือกจากสุสานหรือจากบนมืออัญเชิญลงไปตั้งป้องกันบน field แบบพิเศษได้ครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Sacred Sheraton ครับผม Sacred Sheraton เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสามพลังโจมตีเจ็ดร้อยป้องกัน หนึ่งพันเก้าร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมันแบบปกติลงไปได้สำเร็จเสร็จแล้วเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred หนึ่งตัวจากใน deck เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Sacred Dabaran ครับผม Sacred Dabaran เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบสัตว์เลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย ป้องกัน แปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมันลงมาได้สำเร็จเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred ที่เป็นตัวเลเวลสามจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้หนึ่งตัวครับและการ์ดใบต่อมา Sacred Leonis ครับผม Sacred Leonis เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมตราบใดที่มันยังหงายหน้าอยู่บน field นะครับผมในช่วง main phase หนึ่งของเรานะเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred หนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญแบบปกติลงไปเพิ่มได้หนึ่งครั้งครับเอฟเฟกต์ก็เรียบง่าย คือทั่วไปแล้วการอัญเชิญแบบปกติเราทำได้ turn ละครั้งนะครับ อันนี้ก็ทำให้เราทำได้สองครั้งประมาณนั้นเนาะ และการ์ดใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ Sacred Archbase ครับ Sacred Archbase เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าเครื่องเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี แปดร้อย ป้องกัน สองพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าถ้าเราอัญเชิญมันแบบปกติหรือแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred ที่อยู่บน field ของเราทุกตัวพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย ครับ ไม่มีคำว่าถึงจบ turn นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการอัญเชิญไอ้ตัวนี้ลงไปได้ครั้งหนึ่งก็จะทำให้มอนสเตอร์ฝั่งเราแข็งแกร่งขึ้นได้สารพัดนึกเลยครับ และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Sacred Chaos ครับผม Sacred Chaos เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบสัตว์เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน เจ็ดร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro ได้นะครับผมเป็นนัยยะว่าประมาณว่าเล่นเฉพาะกับซีรีส์พวกเองนะเอาไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ซะดีๆและเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราครับพอเลือกมอนสเตอร์เสร็จแล้วเนี่ยให้เลือกเอฟเฟกต์ด้วยว่าจะให้มอนสเตอร์ตัวที่เลือกนั้นเลเวลเพิ่มหนึ่งหรือเลเวลลดหนึ่งนะครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้ของ Sacred เขาสามารถใช้งานได้สูงสุด turn ละสองครั้งเลยนะครับและการ์ดใบต่อมา Sacred Caduceus ครับผม Sacred Caduceus เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ครับการ์ดใบนี้มีอยู่สามเอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยใช้งานได้ turn ละครั้งคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred ที่ไม่ใช่ไอตัวนี้ซะเองนะครับเราสามารถที่จะอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้และตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองเลยคือ ใช้งานได้ตอน main phase ของเราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Sacred หนึ่งใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ โดยเอฟเฟกต์อันนี้นะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นด้วย และเอฟเฟกต์ที่สามนะครับคือถ้ามีมอนสเตอร์ Exceed ที่ใช้การ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบ Exceed อยู่นะมอนสเตอร์ Exceed ตัวนั้นจะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้เข้าไปด้วยครับผมคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นต่อสู้กับมอนสเตอร์ธาตุแสงหรือธาตุมืดนะครับมอนสเตอร์ตัวที่ต่อสู้กับมอนสเตอร์ Exceed ที่มีการ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบนั้น มันจะต้องถูก remove ออกจากเกมไปทันที และการ์ดใบต่อมา Sacred Grady ครับผม Sacred Grady เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมันลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred หนึ่งตัวที่เป็นเลเวลสี่จากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ได้ครับและการ์ดใบต่อมา Sacred Sombrace ครับผม Sacred Sombrace เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ก็มีอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred หนึ่งตัวในสุสานของเรา remove ออกจากเกมไปเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred อีกหนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของเราครับผมไอตัวที่เราเลือกที่หลังนี้ก็เอาจากสุสานนั้นนะเพิ่มขึ้นมาบนมือครับแล้วก็ตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมานะครับคือถ้าเกิดว่า turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ที่หนึ่งไปเมื่อกี้นะครับตอน main phase เนี่ยให้เราใช้เอฟเฟกต์นี้ต่อก็คือว่าให้เราอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred หนึ่งตัวจากบนมือลงไปบน field แบบปกติได้ครับและเอฟเฟกต์ต่อมานะครับคือการ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามันถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ใน turn นั้นเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred ลงมาแบบปกติได้โดยการที่มอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกลดเครื่องสังเวยไปหนึ่งตัวครับหมายความว่าตัวเลเวลห้าเลเวลหกอย่างเงี้ยก็อัญเชิญได้เลยเนาะไม่ต้องแบบว่า release monster ใดๆและการ์ดใบต่อมา Sacred Pollux Sacred Pollux เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หกร้อย การ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมันลงมาแบบปกติได้สำเร็จนะครับผม turn นั้นเนี่ยเราสามารถอัญเชิญปกติเพิ่มได้อีกหนึ่งครั้งและมอนสเตอร์ที่เราจะอัญเชิญแบบปกติเพิ่มได้หนึ่งครั้งหนึ่งตัวนั้นก็ต้องเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred เท่านั้นนะครับและการ์ดใบต่อมา Sacred Esca ครับ Sacred Esca เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวลห้าพลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสี่ร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเราอัญเชิญมันแบบปกติหรือแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จนะเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred หนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและการ์ดใบต่อมา Sacred Spica ครับผม Sacred Spica เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวลห้าพลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือเมื่อเราอัญเชิญมันแบบปกติลงไปได้สำเร็จเสร็จแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Sacred หนึ่งตัวที่เป็นเลเวลห้าจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปตั้งป้องกันบน field ครับและการ์ดใบต่อมา Sacred Antares ครับผม Sacred Antares เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าเครื่องจักรเลเวลหกพลังโจมตี สองพั พันสี่ร้อย ป้องกัน เก้าร้อย ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าถ้าเราอัญเชิญมันแบบปกติหรือแบบพิเศษลงไปได้สำเร็จแล้ว ให้เราเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวติดชื่อเซคริดจากในสุสานของเราเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับ และการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมเซคริดเรสกาครับเซคริดเรสกาเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะถ้าเราอัญเชิญมันแบบปกติได้สำเร็จแล้วให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อเซคริดหนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปหงายหน้าตั้งป้องกันบน field ครับหมดไปนะครับผมสำหรับ part แรกของซีรีส์ Constellar หรือเซคริดท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับสังเกตได้ว่าเอฟเฟกต์ของพวกมันแทบทุกตัวเลยนะครับก็จะประโยคสองประโยคจบแล้วนะครับไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมายก็ถือว่าเอาไปใช้งานได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ค่อนข้างเห็นจุดประสงค์เลยครับว่าพวกมันเนี่ยเหมือนกับว่าเน้นอัญเชิญแบบปกติเพิ่มได้แล้วก็อยู่บน field ได้หลายๆตัวในคราวเดียวเพื่อที่จะนำไปสู่การอัญเชิญ Exceed นั่นเองครับ Monster Exceed แล้วก็การ์ดเวทมนต์จะมีอะไรให้เราได้เล่นเพิ่มเติมกันบ้างก็รอฟังในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้และเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในจักรวาลการ์ดคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ